เจลิงทำไมเขารู้ว่าฉันเป็นเจลิง
แล้วสองคนนี้คุยกัน
อะไรอะไรนะครับ
คุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
ฮะ
อะไรนะ
ทำไมคุณรู้ว่าฉันเป็นเจลิงอ่ะ เจลิงเพลงไทยฉันยังไม่เคยดูเลยไม่เคยเจอหน้าเขา
ทำไมนึกทำไมคิดว่าเขาเป็นเจเล้ง
อ๋อ
พี่ดาวบอกว่าคุณโซเฟีย
ฉันยังไม่เคยเจอหน้าเขาเจลิง
เอาเบอร์กัน
เป็นเจ๊เล้งหรือเปล่า
แล้วโทรไปคุยกัน <laughs> ทำความรู้จักกัน
ไอ้นั่นนั่นไม่เคยไม่เคยเจอเจเจลิงเลยหน้าไม่เคยเจอเขาน่ะแต่เราเคยได้ยินเขาขายขึ้น
ใครเซ้งอะไร
ไม่
อะไรเจเล้งอ๋อเจเล้ง
เจเล้งฮะเจเล้ง
แต่เราเคยได้ยินเขา
เจเล้งจะเซ้งร้าน
ไม่ใช่ เดี๋ยวให้เบอร์กันดิให้เบอร์แล้วเดี๋ยวโทรไปคุยกัน
ไม่แต่เราเคยได้ยินเขาเป็นคนเป็นคนขายเครื่องสำอาง
อืม อืม
ผมเหรอ
ไม่ใช่เจลิง
เจเล้ง
อ๋อเจเล้ง
เจลิงมันจะพูดไม่รู้เรื่องเหมือนโทรทัศน์เลยนะเรา พูดไม่รู้เรื่องเหมือนโทรทัศน์เลย
แล้วเรารู้เรื่องไหม
ฮะ
เรารู้เรื่องไหม
แต่ไม่รู้เรื่องเลยฉันขนาดยังพูดไม่ชัดพูดกับเขาไม่รู้เรื่องนั้นจริงๆเลย
ทั้งคู่อ่ะ อืม
ตายตาย เขา
เอออยู่ตรงกลางเหมือนอยู่ในสมาคมแต้จิ๋วยังไงไม่รู้ นี่ผมอยู่สมาคมแต้จิ๋วใช่ไหม
มารายการอะไรครับเนี่ย
ฮะ
รายการ
รายการกีฬาอะไรอะไรอะไรกีฬาว่าได้ฉันยังเคยไปเลย
กิจกิจกิจสนาฟ้าแลบไม่มีครับ
ไม่ ไม่ วันวัน
มันเหมือนยาถ่ายกฤษณาฟ้าแลบ
วันนี้มามามาแนะนำมามีสามสามประเทศเลยตลกมากมีแอฟริกาฝรั่งเศส
อืม แอ แอฟริกาอืม
โอ้ตาย
เกาหลีเกาหลี
เกาหลี
ไม่มามารายการอะไรครับ
มารายการอะไร รายการ
การอะไร
นาทีทอง
นาทีทองใช่มารายการนาทีทอง
อ๋อ คิดเป็นนาทีเลย
ไอ้เหี้ยนี่ไม่เกาะประตูดวง
รู้ไหม ข้างในยังไม่ได้สามหมื่นนะเมื่อกี้ช่างไปบอกช่างเห็นหน้าที่ข้างในเหรอ
อืม อ่า
ถ้าพี่ไล่วันนี้สามหมื่นคนละพัน
ผลพันธุ์เลยอืม
เออ พี่ไม่เอาตังค์ตังค์ไม่มีความสุขฉันจะเอาความสุข
จียอนสวัสดีจ้าจียอน
เจ๋งมาก
ฮัลโหลอันยอง
นั่นไง
จริงๆฉันไม่เอา
นี่กูอยู่ศูนย์ผู้อพยพหรือไง มาหลายประเทศเหลือเกินอ่ะ
อะไรเหรอ
ไม่นี่มันจะถ่ายอะไรเนี่ยเรา ถ่ายอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ผม
พี่ออยค่ะหนูว่า
ผม
เอ้เราตั้งนั้นไม่เจอแม่พี่จะถามว่ารายการที่อันนั้นน่ะของเช็คกระทะเด็กที่
หนูชัดกว่า
แต่กูก็เชื่อว่าวัน
ช่องเจยังอยู่หรือเปล่า
เช็ดกระทะเหล็ก
นี้พังกูพวกกูพังรายการกูพังแน่
เชฟเชฟเชฟ
เช็ดกระทะเหล็กก็คือกระทะที่เขาใช้แล้ว
เออไม่ไม่ช่องเจที่อันนั้นน่ะที่ที่ถ่าย
พี่ชาคิดพี่ชาคิดเหรอ
อ่าที่ถ่ายต่างประเทศถ่าย
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
ถ่ายเขาใหญ่อ่ะ
อ๋อไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไม่มีแล้วเหรอเออเห็นไหม
ไม่อยู่แล้ว อันนั้นผมมันหาไม่ใช่กระทะเหล็กด้วย
เนาะเออใช่ใช่ใช่
โอ้คนละรายการเลยผมหน้ากับเชฟกระทะเหล็ก
จริงๆยังกฤษณาฟ้าแลบอยู่เลย
ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้เห็นบอกว่ายุบไปเร็วนะ
ใช่ใช่ใช่ยุบแล้ว
เออยุบไปแล้วเห็นพนักงานไหนคุณออกไปเร็ว
อ๋อ อ๋อยุบ ยุบไปแล้ว
เห็นไหนคุณบอกออกไปเร็ว ออกไปเร็วนะ
นี่เรามองอะไรเขาเนี่ยฮะเรามองอะไรเขาอยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สนใจอะไรเขา
ผมฟังกำลัง
คุณปวดหัวนะ
ไม่ปวดอ่ะ
จับเขาว่าเขาเขาคุย
ไม่ใช่ ต่างคนต่างพูดไม่ใช่
เขาคุยกับใครดีกว่า
จบเลย
อ๋อ
น่าสงสารเธอ
เขาหรือเรา
ฮะ
ไม่น่าสงสารเลย
ผมกำลังฟังเขาอยู่ว่าเขา
เหรอ
สนุกเลย
คุยอะไร
ผมผมผมหน่อยก็ดีผมหน่อยก็ดีวันนั้นเห็นคุณ
อะไรนะ เดี๋ยวเก็บแล้วเก็บแล้ว
วันนั้นเห็นคุณโทรทัศน์หน่อยทำผมบางอย่างนี้หน่อยฉันไม่ได้เอ๊ะ
ยังอยู่
มึงโอนยอดหมื่นห้าไปให
นี่ทำไมหอยทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้ใช่ไม่ใช่หรอ้
พัทร
ผมทำไม
อ๋อพอแล้วอ๋อ
น่ะปิ่นทอง
กินข้าวดีกว่า
กูบอกว่ายอดหมื่นห้าไอ้เบอร์เก้าสี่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 เลขบัญชี
ข้าวดีกว่า นะ
ข้าวอร่อย
อ่ะเขียนไว้อยู่
อะไรนะ
ข้าวที่เวิร์กพอยต์อร่อยมากสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดี
เออ มึ
ว่าคุณเตกองแล้วบ้านใช่ไหม
อันนี้
ตอนนี้จะ
นำเข้า
หนึ่งเหลือห้าแล้ว
น้ำหมัก ไม่รู้ว่า
อ่ะตอนนี้พอหลง
อันนี้ป้าเชงหรือเจเล้ง
อื
ว่าจะมาเชื่อหรือไม่ก็อยากว่าชัดเจนฉันไม่ชัดเจนเลย
ม
ป้าเชง
ใครก็ไม่รู้
ป้า
ไม่ใช่ป้าเชง
ป้าเจงอีกเหรอ
ป้าเชง
เขา
ป้า
ไม่ใช่
รู้จักป้าเจงไหม
ไม่ใช่ไม่รู้
ทำน้ำทำน้ำผลไม้
ไม่รู้
ไม่รู้
ยังยังยังเมื่อกี้
น้ำผลไม้ปลาทู
เฮ้เมื่อกี้คนนั้นอ่ะที่สอนรำอ่ะสอนรำเขาเขาเขา